ครับ อีสานพากินพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ สิพาพี่น้องมา เฮ็ดเนื้อซกเล็กครับผมอืมอืมก้อยน่ะก้อยแต่ว่าสิใส่เลือดจักหน่อยครับผมเพราะว่าจุนี่มันจังสิแซ่บครับผมแต่มันบ่แม่นสามสิบกีบดำ ใส่มามื้อเช้าอีเป็นสามสิบกีบขาว เดี๋ยวพี่เอิ้นน้องก่อน กับผู้มาสา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อีสานพากินพาแซ่บนำแหน่ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีครับ